โอ้พอคือเห็นไว้แต่ว่า โอ้ ถือใส่พอ โอ้มีการจิกพร้อม โอ้ ผมหาอยู่พี่เนาะ ถือเอิกอยู่เห็นบ่ จนสอด สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปเหนียวมายิงนกครับแต่ว่า เห็นนกบ่ครับ เห็นบ่ครับ ยินมาจับอยู่นี่ น้ำห่วยเลยครับนี่ เสียวจังใดล่ะพี่น้อง นี่แหละมากับสี่แสนสี่ห้าห้านี่ครับ โอ้มันบินมาแต่ผลได้พี่น้องเบิ่งได้ผมเจียวให้เบิ่ง ผมจอดรถไปข้างทาง โอ้ ข้างทางผมครับ มันจับอยู่ซื่อนี่ผมก็ยิงยิงแล้วก็บินพามานี่เลย บินมานี่ ลงนี่เลยนี่ครับฟึบเข้าไปนี่มาหาบักโดหนึ่งแห่งยานบ่เห็น บัดเสียนอ้าวพูดพูด เสียวจังใดด้วยล่ะจังว่าผมไป หาใหม่มาต่อยยักษ์สีใดบ่ได้ครับไป ฝนกับสีตกครับ เดี๋ยวผมต่อยก่อนครับพี่น้อง โอ้ผมมาแบบทุลักทุเลครับใครแต่ว่าใหม่ผมมีงีม มีงามเอาขีบข้อขึ้นมาเลย อืมนี่ได้ยิง ยิงสอดปีกนี่ครับ ลูกเจ้าขาว เบิ่งทางผมลงไปเอา ผมลงไปยืนอยู่ข้างล่างอย่ามันตกน้ำ นะแต้มแรกครับ มันมันไกลๆได้พี่น้องกันผม นำเอาจากหมองยิง เป็นร้อยเมตรพุ่นละ ยังขี่รถมาจอดยิงเลย โอ้มันกับบอยู่กับหม่องครับ ฝนกำลังมาพี่น้อง ฝนกำลังมา พอดีจังหวะฝนหยุดผมเลยฝ่าออกมาทีขากระหักเบิดนะ แต่มันยังบินต่อมาอีกบักไก่นึง อุตส่าห์เลือกยิ่งส่วงนี่ได้อ ผมเลือกยิ่งส่วงส่วงขามัน เป็นผลอยู่ครับแต่ว่าบอยู่เห็นไหม หักทั้งสองข้างเลย เบิ่งห้วยบ้านผมเลยนี่ เบิ่งน้ำห้วยครับ ออกแกงเลยได้บางช่วง ตัวที่สองพี่น้อง ผ่านยิ่งอยู่เทียงนี่ อ่ะอยู่ซื้อต้นว่าหน่อยคันแท้เห็นบ่ ห้าสิบ ห้าสิบสองห้าสิบสามเมตรนะครับผู้ บินจนหอดผู้ลงกลางให้หน้าหุ่น โอ้ขาดน้ำไปได้บันนี่ ลงนะครับลงกลางให้หน้าเลยคือว่าน่าจะเจ็บดังพัวเลย นี่แหละอยู่นี่ โอ้ไปพี่น้องขี่รถวนไปเบิ่งกัน มันลงกลางให้หน้าเลย พี่จอดรถดีย่างไปบ่เนาะ โอ้ย่างไกลๆอีหลีไปขี่รถดีกว่า นำมาหอดแล้วพี่น้องเนี่ยลงไห้นี่แหละเนี่ยมาเห็นลงเลย เก็บแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็สูงน้ำก็หลายบ่โอ้ยิ่งมาแต่เถียงหน่อย <laughs> เบิ่งน้ำ ท่วมหัวเข่าผมเลย ไป รุ่นเบิ่งสิเห็นมันบ่ พอเนี่ยมาแต่แต่เถียงปุ๊บมันลงเห็นหอดส่วงมันลงแสดงว่า มันมันบ่ได้เบียงมาทั้งพี่ มันต้องอยู่แถวพี่ล่ะ พอคันมันเบียงมาทั้งพี่มันสิบังต้นไม้สิบ่เห็นหม่องมันลงเนาะ นี่ละขี่แถวนี้ละนี่ซื้อนี่ละ เนี่ยคนหาหานกซอย พอดีพอนอนอยู่นะ เป็นแต่เห็นบ่ล่ะ อื้อน้ำไหลครับ เขาก็ให้งามบัดน โอ้พอคือเห็นไว้แต่ว่า โอ้ ถือใส่พอ โอ้มีการจิกพร้อม โอ้ ผมหาอยู่พี่เนาะ ถือเอิกอยู่เห็นบ่ จนสอด นี่แหละครับอันคน คนยิ่งนกสีหูเลยครับไผไปดูดูสีหูแล้วว่ายิ่งถือได้มันบ่อยู่เขาจะได้ยินเสียงมันเลยดังพวหลดเด้ลูกปืนกระแทก ที่แรกยิงมันอยู่น้องสาเด้นี่มันบินไปนี่น้องสาน้องนี่แหละมองพอนอน
เช็คน้ำด้วย
มันบินไปแล้วได้น้ำ
น้ำหลายคัก
อือหือกับมันก็ มันหันหน้ามาแนวนี้แหละ นกเจ้าครับเอาแต้มที่สองของมือนี้ครับพี่น้อง มานอยู่ดอกมือนี้ เออเกือบไม่ได้หาดนสิ หน้าลงก็ลงหน้าเจ้าของ นี่ครับเป็นห้อยเลย ตามตั้งเก่าดีกว่า มันได้สิบ่บ่มุนหลาย โอ้ยเปียกจนพี่เลยหอดเป้ากางเกงพี่น้องเลย ฮะหมานแล้วหมานแล้วมือนี้ ตัวหนึ่งก็เอิ้นหมานครับ เพื่อนเป็นเขตเจ้าของ ไปคือจะพอกันอยู่เทิงๆหมดครับเดี๋ยวผมเฝ้ายางบูกันไปกัน เป็นคลอง เป็นคลองเที่ยวไข่ตะวันน้ำไหลมันเข่าบ่ลมครับ เขางามมีลีปีนี้ ต้นหวาหลายเพียงได้กันแท่หน้าผม อีกสี่ห้าปีคือจะลงทานได้อยู่มั้งครับกันบ่ว่าหลายกว่าหันอีกเนาะ ไปครับไปแต้มหาแต้มต่อไปครับมื้อนี้ คือวันคือสิพอไปได้อีกอยู่ อันนี้จังหวัดอำนาจเจริญมื้อนี้น่าจะเป็น เห็นบ่ครับท้องฟ้าน่าจะเป็นตาพายุครับอันหู้กลางๆนะคัน ผมเห็นในข่าวเขาเจ้าว่า ตาพายุมันหอดอำนาจเขาจะว่าน่าจะแม่นเพราะว่าตอนนี้บ่มีฝนตกมานี่สิพ่อ สองชั่วโมงแล้วกลัวแล้วครับบ่ลิ้นบ่ยั่งเลยเห็นบ่ครับเห็นท้องฟ้าเลย แสดงว่าน่าจะเป็นหู้นั่นละ หู้พายุหมองกลางๆ ที่แบบภาพถ่ายจากดาวเทียมนะพี่น้อง ย่ำได้แล้วอีกมื้อแรงผมน่าจะสิกลับมาใหม่ขั้นแม่นปุ่นฟังทั้งปุ่น ในสิมาเนาะ ก่อนเข้าบ้านพี่น้องเอามาให้เบิ่งผลงาน นกตัวแรกที่ผมยิง ผ่านยิงมาแต่นี่บ่ได้สังเกตปลายปืนเจ้าของใส่ปังเลย ฟงหัวทั้งขางนกว่าสิหกเจ็ดเมตรมันคือเอ้า คือสิยิงขี้ไล่เด้ผมว่าบ่แนมเบิ่งกระจกเจ้าของปืนเอาหน้าจากปืนโอ้โหแตกไข่อยู่เดี๋ยวสิเอากาวอันนั้นหยอดไว้ สอดทะลุเลยครับลูก ซี ซี ไอ แบบคม ยิงอยู่ สิบแปดเมตรผมก็พลาดมาตั้งแต่ถึงนี้เนาะ มัน มันอยู่ใต้คันแท้จังซี่แหละช่วงนี้มันอยู่คันแท้มันเป็นคันแท้ออก ผมก็ยิงใส่เขานี่นัดแหลกปุ้งเล่งนี่เนาะ ผมไม่ไปตกผลลูกผมก็เลยได้ใส่ไม่อยู่มันก็บ่บินมันก็ดึกเขานี่ปังเลยมันก็บินไปอีกพูดไปเกือบตกห้วยครับมองที่ผมว่าน่ะ เกือบตกห้วยอีกร้อยสิบสามสิบสี่เมตรพุ่นเด้ ร้อยสิบสามร้อยสิบสี่เมตรมองมันบินไปไกลไปนำบ่ ตัวที่สองก็ ยิงอยู่ตีนบ้านที่ผมว่าเนี่ย นี่นี่นี่เถียงผมเห็นบ่นี่อยู่ซื่อนี่นี่ยิงอยู่ซื่อนี่ ผู้ผมได้นำขึ้นไปหาอยู่ฮอด ฮอดหน้าหมองมองพอผมอยู่อยู่ตีนดอนบุตาพุ่น อยู่นี่ก็สิมันที่สองร้อยสามสิบเมตรบ่จากจากหมองนี้ไปพี่มันบินไปตกได้ทั้งสองตัวอยู่ครับ ตัวตัวนั้นผมก็ยิงอยู่ ส่วนมันผมฝ่าวเนาะผมก็ยิงอยู่ในน้องสาได้บ่ถือปลายปืน ผมผาดผมผาดโอ่งใหญ่จังซี่เนาะปลายปืนมันดักใส่ฝาฝาอยู่จังซี่นะฝาโอ่งสอดเป็นหูโจงโปงอยู่กับบ่ถือมัน ยิงนกก็สิ ลูกกระสุนตกไปส่วงข้างๆแล้วบินหนีก็ได้นำมันมาฮอดพี่แนมเบิ่งมันมันบินมาฮอดตีนบ้าน เห็นนำมาเอา ฮะกำลังสิเข้าเมื่อแล้วครับผมมายืนเบิ่ง ซุ่มนกมันบินท่วมหัวผมมาแต่มองที่ มองที่เอาอันลงไปจอดประจำอยู่ซื่อพี่ ผมบ่ฮู้ผมอยากฮู้ว่าอันซุ่มมันบินขวมมาเป็นสิบพุ่นมันขวมไปจังซี่มันไปไสนะเลยมาจอดถาเบิ่งตีนบ้าน พาตอนนี้มีแต้มสองแต้มแล้วครับ ถอนขนไว้เรียบร้อย บ่มีแต้มอีกแล้วล่ะมื้อนี้เพราะว่ามาเบิ่งนกบินมาซื่อจากฮู้ว่ามันไปทางใดนะครับสิได้ไปนำถือ จักหน่อยก็เป็นเขาเมื่อ เผาขนท่านนะครับเก็บใส่ตู้ไว้